วันลุมพินีถือว่าเข้ามาได้ถูกจังหวะมากครับ เป็นแรงบันดาลใจของนักมวยทั่วประเทศ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ถึงจะอายุมากแล้ว แต่ยังได้มาฉายแสงในรายการนี้ ผมยังมีไฟ พร้อมทำเต็มที่ อยากให้รุ่นน้องเตรียมร่างกายให้พร้อม เพราะทางวันเปิดโอกาสให้นักมวยทุกคนอย่างแน่นอน นี่คือคำกล่าวของจอมโหดออโต้มวยไทยหรือว่าจอมโหดอิมิเนนแอร์นะครับ ปัจจุบันจอมโหดอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ แล้วเขาก็จะมีคิวชกวันที่ สิบ มีนาสนามมวยเวทีลุมพินีครับ เจอกับทางคู่ชกอย่างแดเนียล จิลเลนเบิร์กครับนักชกจากสวีเดนนะครับ พูดถึงจอมโหดกันหน่อยนะครับ จอมโหดที่ผ่านมาเขาก็เป็นหนึ่งในนักชกที่ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ เคยได้แชมป์ราชดำเนิน หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ แชมป์ช่องเจ็ดนี่ก็ได้ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าได้แชมป์เยอะเลยนะครับ แต่ว่ากับเวทีลุมพินี จอมโหดนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นวิกสังกะสีที่พระรามสี่ เจ้าตัวเองก็ยังไม่เคยได้แชมป์ใดๆของลุมพินีเลยครับ วันนี้จอมโหดก้าวเข้าสู่เวทีลุมพินีแล้วครับ แล้วก็พร้อมที่จะชกในรายการศึกวันลุมพินี มาดูครับว่าเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ จอมโหดจะเป็นอย่างไรกับการคืนลุมพินีในรอบ ห้า ปี จอมโหดออโต้มวยไทยครับ นักชกจอมเก๋า จอมบู๊วัย สามสิบห้า ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีขอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นอีกครั้งครับว่าอายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลข เตรียมปะทะกับแดเนียล จิลเลนเบิร์กครับ นักมวยชาวสวิสที่เที่ยวบินสูงพอสมควรเลยนะเขาชกมาทั่วโลกเลยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ไฟต์นะครับ ทั้งคู่จะเจอกันในกติกามวยไทยนะครับ ย้ำอีกทีครับ วันศุกร์ที่ สิบ มีนาคมนี้ มาพูดถึงฟอร์มจอมโหดหน่อยนะครับ จริงๆแว่วๆก็เหมือนเห็นจอมโหดไปชกต่างประเทศมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสถิติในไทยนะครับ สักปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วกัน เริ่มกันตอนนั้นครับ จอมโหดนี่มีแพ้บางตอครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วจอมโหดครับ ชนะน็อกยกสอง สิงห์อุดรกอซอยตันนะครับ ในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชร แล้วก็ปี หกห้า ครับ จอมโหดชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพนะครับ แล้วก็ไฟล์ล่าสุดที่ชกเป็นมวยไทยกับคนไทย จอมโหดชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครับ ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี วันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างที่บอกครับ เขาแพ้คะแนนให้กับรักเอราวัณครับ ก็ถือว่า ฟอร์มไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้เจอกับแดเนียล จิลเลนเบิร์ก ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ศึกวันลุมพินี เตรียมตัวดูได้เลยครับ หมัดหนัก จังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยซ้ายอาวุธหนักนะครับ แล้วก็สมองมวยดี เหลี่ยมเชิงดีนะครับ เก๋าเกม อ่า แต่พวกหนักพวกอะไรอาจจะลดทอนลงไปหน่อยนะตามอายุอานามนะครับ